มาอร่อยกันที่ร้านเรื่องเล by เจ๊แสง บางสะพานน้อย ปากคลองบางสะพานน้อยนะครับ by พี่แสงกับพี่ปูเนาะก็เป็นร้านอาหารพื้นบ้านเป็นอาหารตามสั่ง แล้วก็เป็นอาหารทะเล อยู่ในบ้านปากคลองบางสะพานน้อยก่อนถึงร้านหาดสนรีสอร์ทก่อนถึงร้านคาเฟ่วิชเชอรี่นะครับ ก็บรรยากาศดีเลยริมคลองป่าโกงกางนะครับ ก็บรรยากาศแบบวินเทจเนาะมีการตกแต่งแบบด้วยจักรยาน แล้วก็จริงๆเรามาก่อนคริสต์มาสนะครับช่วงคริสต์มาสปีใหม่มันจะมีแบบธีมคริสต์มาสปีใหม่ด้วยที่พี่เขาเอามาตกแต่งนะครับ นี่คือบรรยากาศริมคลองป่าโกงกางปากคลองบางสะพานน้อยนะครับ ถ้าข้ามไปฝั่งนู้นก็จะเป็นทะเลแล้วนะครับ เป็นหาดปากคลองบางสะพานน้อยนะครับ นี่คือบรรยากาศโดยรวมของร้านที่อยู่ริมคลองป่าโกงกางนะครับ บ้านปากคลองบางสะพานน้อยเนาะครับ บรรยากาศดีเลยนะ แบบ อากาศเย็นสบาย ลมพัดโชยๆนะครับ และนี่คือเมนูอาหารที่เรากินแบบง่ายๆนะครับ ที่ร้านเรื่องเล by เจ๊แสงนะคือข้าวผัดกุ้ง โดยน้องลูกพี่แสงพี่ปูผัดนะครับ แล้วก็สปาเกตตี้ซอสมะเขือเทศนะครับ นี่ไงบอกเลยว่ากินข้าวริมคลองบรรยากาศชิลๆเลย บรรยากาศดีเลยแหละไว้ดีสุดๆเลยนะครับ ในงบประมาณที่ไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเนาะแบบสาคลายได้แรงเลย เราก็มานั่งพักผ่อนมานั่งผ่อนคลายช่วง วัน สบายๆช่วงเย็นนะครับ ที่ร้านเรื่องเล by เจ๊แสงปากคลองบางสะพานน้อยนะครับ ก็แวะมาอร่อยกันได้นะ ร้านเล็กๆ แต่รสชาติไม่เล็กนะ ราคาน่ารักด้วยที่ร้านเรื่องเล by เจ๊แสงปากคลองบางสะพานน้อย ก่อนถึงคาเฟ่พิชลี่และหาดสนรีสอร์ทนะครับ รีวิวโดยบาลาบุ๊คพาเที่ยวและพี่หลงไปไหน ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชม พบกับเราได้ทาง TikTok YouTube และ Instagram นะครับ ขอบคุณมากนะครับ